ครับและนี่ก็คือเส้นทางที่จะไปวัด ภูผักแพรวนะครับ นี่คือจุด แยกทางขวามือนี่ก็จะไปบ้านหนองแสงนะครับซ้ายมือก็จะไปทางวัด ป่าภูผักแพรวนะครับ ถึงจุดนี้ให้ทุกท่านได้เลี้ยวซ้ายนะครับ
จำที่เขาที่เราก็ได้
ครับเลี้ยวทาซ้ายเข้าถนนลูกรังนะครับ
อย่าติ๊กตอกติ๊กตอกเลยไม่รู้ เปิด เดี๋ยวใส่ก็เปิดไฟไฟแรกนะ
ท่านก็ให้ขับไปตามทางถนนลูกรัง ทางขึ้นไป ตามเขา นี่คือเส้นทางนะครับที่ จะขึ้นไปทางวัด ป่าภูผักแพรวนะครับ สำหรับทุกท่านที่คิดอยากจะขึ้นมา
ทำบุญ
ทำบุญ สร้างกุศล หรือมาพัฒนา วัดนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับ
วันนี้ก็ผมนายมานะแรงมูลพฤกษ์นะครับ ตัวแทนของร้านมานะอิเล็กทรอนิกส์ได้จับถ่ายได้จัดการถ่ายทำ เส้นทางให้ทุกท่านนะครับ ได้เดินทาง ตามเส้นทางไปณวัด ป่าภูผักแพรวนะครับ ระยะทางก็ตั้งแต่จุดทางแยกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจับไมล์กิโลเป็น วัดระยะเส้นทางไปว่า ประมาณสักกี่ร้อยเมตรถึงจะถึงทางเลี้ยวนะครับ นี่คือเส้นทางที่กำลัง จะขึ้นไปตามเขานะครับ ก็พอได้นะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ถ้าขับด้วยความระมัดระวังก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แล้วก็เดี๋ยวกันด้วย
อย่างไรก็แล้วแต่นะครับขอผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญนะครับ มาช่วยกันพัฒนาเส้นทางเส้นนี้ เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้อำนวยความสะดวกในการเดินทาง รอบๆด้านเต็มไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร จากจุดทางแยกนะครับตอนนี้ก็ผมได้เดินทางมาแล้วอยู่ที่ประมาณหกร้อยเมตร
บ่แดดปานใดบ่
ขอทุกท่านจงวิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนทั้งสิ้นเพราะไม่มีทางเลี้ยวนะครับ
มีแต่ปลากบปลาสาได้ครั้งเดียว <laughs> ให้แรงทั้งนั้นเลย
ทางวัดก็อาภูผาพึ่งได้ปักธง เพื่อบอกเส้นทางสู่ณวัดภูผักแพรว วันนี้ข้าพเจ้าก็ ใช้ความเร็วในการขับรถนะครับอยู่ที่ ยี่สิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ ข้าพเจ้าพร้อมทีมงานตอนนี้กำลังเดินทางณวัดภูผาเอ่อภูผักแพรวนะครับ เพื่อที่จะ ไปติดตั้งระบบไฟฟ้า เป็นระบบไฟฟ้าแบบ อินเวอร์เตอร์นะครับแปลงจากแบตเตอรี่ ให้มาเป็นไฟฟ้า เพื่อต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่จะมาร่วมทอดผ้าป่า ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เมษายนนี้ ใกล้ถึงแล้วนะครับทางแยก ที่จะเลี้ยวไปณวัดภูผักแพรวนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ ก็จับจุดนะครับตั้งแต่ปากทางนะครับทางแยกเลี้ยวซ้ายเข้ามาถึงจุดนี้ อยู่ที่ประมาณเจ็ด อ่า เจ็ดจุด สี่ศูนย์นะครับเจ็ดร้อยกับอีกสี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายตามถนนคอนกรีตนะครับไม่ต้องตรงไปนะครับ นี่คือจุดที่จะต้องเลี้ยวนะครับ สำนักสงฆ์ ภูผักแพรวนะครับแล้วทำการเลี้ยวซ้าย นะครับแล้วถ้ามาถึงจุดนี้นะครับให้ทำการเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ ตามถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตก็ พัฒนามาได้ประมาณสัก สิบกว่าตารางเมตรนะครับความยาว ยังขาดอีกเยอะนะครับ จากจุดนี้นะครับไปถึง วัด นะครับเดี๋ยวข้าพเจ้าจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าใช้ การเดินทางประมาณสักกี่ร้อยเมตรนะครับ วัดป่าภูผักแพรว หรือสำนักงานสงฆ์ภูผักแพรว เขาเรียกใครนะ เจ้าอาวาสบอกหรือแม่
เจ้าเจ้าวัดเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดนะครับได้แก่พระอาจารย์เต๋อ นะครับ ชื่อนามที่ชาวบ้าน เอิ่นขานกันทั่วไป ได้มา พัฒนา นานมากกว่า สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ท่านมาอยู่ท่านก็มีการพัฒนามาแบบไม่ได้หยุดไม่ได้ยั้ง นำลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านชาวช่อง ช่วยกันเก็บก้อนหินก้อนกรวดนะครับ มาพัฒนาถนนหนทาง เพื่อให้ผู้มีจิตใจบุญที่จะขึ้นมา กราบไหว้ นะครับ ได้เดินทางแบบสะดวกสบายนะครับนี่คือเส้นทาง ที่ท่านพระอาจารย์ได้ พาชาวบ้านนะครับเอาปูนเอาหินเอาทรายมาหยอดตามเส้นทาง ไปแต่ละจุดละจุดเพื่อให้เดินทางอย่างง่ายนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับเส้นทาง ก็รู้สึกว่าการเดินทางก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้ลำบากอะไรมากมายเลยนะครับ ชมวิวธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพร ในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะแล้งไปหน่อยไฟป่าก็ได้ เกิดขึ้นนะครับทำให้ ใบไม้ใบหญ้าเหี่ยวแห้งไปตามๆกัน ใช้เวลาไม่นานนะครับในการเดินทางขึ้นมา ไม่ถึงสิบนาทีนะครับก็ถึงครับ
โอ้ทางกระมังแตก
เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์การก่อสร้างโดยพระอาจารย์เตอนะครับ นำลูกศิษย์ลูกหาพร้อมชาวบ้าน นำปูนมาหยอดตามหลุมตามบ่อ เพื่อให้ถนนเรียบ ในการเดินทาง ถึงแล้วนะครับนี่คือทางเข้านะครับณวัดป่า ภูผักแพรว นะครับ ก็ยังขาดการพัฒนาอีกมากมาย นะครับจาก เป็นวัดที่มีความเจริญมาก่อนแล้วก็ได้ มีการ ล้าง นะครับขาดการพัฒนามาหลายปี พอมีพระอาจารย์เต๋อท่านมาอยู่ได้สองสามปีท่านก็ พัฒนาแบบไม่ได้หยุดยั้งนะครับ จนเกิดเป็นรูปเป็นร่าง เกิดความสะอาด